Personalized skincare ใครก็ทำกัน ของฉันคือ Personalized skincare ของแท้จ้ะ ก็ไม่ได้พี่นามาทำด้วย เข้าใจปะคือเราเป็นแพ็กเกจ ซื้อแม่แถมลูก <laughs> ซื้อลูกแถมแม่
เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีเข้าใจโลกสมัยใหม่
อืม จริง
นะ
ปีนี้มาแน่ริดขอทำนายฟันธง ถ้าถ้าเกิดถ่าย vlog อ่ะต้องแบบมีอะไรพิเศษเดี๋ยวนี้จะพา vlog มาด้วย เพราะว่าสุดสุดท้ายตอนนี้เราก็เป็นแบบตอตอเนาะตอตอของเราเราเริ่มทำงานให้มันสั้นลงอ่าแต่ได้เนื้อหาเท่าเดิม เพราะว่าใน vlog ของเราอ่ะก็เนื้อหายาวแต่สาระเท่าเดิม <laughs> ชุดดีสตูดิโอนะก็พามาอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่วันนี้เพิ่งเริ่ม kick off เนี่ยซึ่งอันเนี้ยอุบมานานมาก ฉันทำมาประมาณเกือบ สอง ปีอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเป็น combination ที่ไปจอยกับอีกปาร์ตี้หนึ่งอีก partner หนึ่งเข้ามาอีก อันเนี้ยเป็น combination ที่ระดับอเวนเจอร์มารวมตัวกันครั้งแรก วันนี้ก็อยู่กับโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า SkinID Project คือที่จะบอกว่า combination อลังการมากคืออะไรรู้ไหมเพราะว่าในทีมผู้บริหารนะอ่ะมีหนึ่งชั้น พี่นาเนี่ยคือเป็นคุณแม่ของน้องพีม น้องพีมเนี่ยจะมารับบทเป็น ซี อี โอ ให้เรา เขาเก่งเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องของแบบทำ Data เขาจะเก่งนะครับเออทำพวก Visualization เขาก็เก่ง พี่นานี่คือเป็นผู้บริหารนะครับฝ่าย Marketing เป็น ซี เอ็ม โอ มาก่อนของค่ายใหญ่ ซึ่งบอกชื่อไม่ได้ว่าเป็นใครเป็นบริษัทไหน แต่เขาลงมาจอยในโปรเจกต์นี้ก็คือมากับลูกของเขานั่นแหละน้องพีแล้วก็เรามี combination ที่เป็นฝ่าย tech เป็นฝ่าย ไอ ที อ่าชื่อว่าอันนี้พอดีน้องพีมเขาเรียกว่าน้าออมกับน้าโอม นี่ก็เลยเรียกน้าตามฉันจากเด็ก <laughs> ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนทำแบบเป็น tech ของบริษัทใหญ่เหมือนกันถ้าพูดชื่อไปก็จะรู้จักเลยอ่ะฉันพูดแอบพูดให้เธอฟังหลังกล้องนะ เธอไปตึ๊ดตึ๊ดปากก่อนนะห้ามห้ามหลุดนะอันเนี้ยเอาเอาเอาแค่สองตัวเนี้ยเธอก็อลังการแล้วถูกปะส่วนน้าโอมอ่ะเป็นอาจารย์สอนด้าน ไอ ที โดยเฉพาะสอนด้านเกี่ยวกับการทำ Data การทำระบบ ไอ ที โดยเฉพาะของอันนี้ก็ออกมาได้เหมือนกัน Combination ทุกอย่างคือแบบสุดๆ ซึ่งเราจะทำเป็น Personalized skincare ซึ่งชื่อฟังแล้วดูแบบว่า โอ้ใครๆก็ทำกัน Personalized skincare ใครก็ทำกัน ของฉันคือ personalized skincare ของแท้จ้ะ รู้ไหมว่าการทำการจะทำ personalize ให้กับคนหมู่มากได้อะจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าการทำ personalize ให้กับคนหมู่มากอะมันต้องผ่านกระบวนการที่เราต้องทำงานกับ Big Data มาให้ได้ก่อนเออพอรู้จัก Big Data ปุ๊บเราจะทำงานกับ ให้เป็นระดับ personalize ในระดับบุคคลน่ะได้ง่ายขึ้น ซึ่งฉันผ่านอะไรมารู้ไหมฉันถึงมาทำโปรเจกต์นี้ได้ ฉันผ่าน MhorRitz ช่วยโควิดมา ฉันตรวจคนไข้คนเดียว หกหมื่น คน เออ ซึ่งฉันก็ผ่านโปรเจกต์นั้นมาที่ทำเป็น Big Data ขนาดนั้นมา แล้วฉันก็มาลงโปรเจกต์นี้ฉันก็เลยสบายรู้วิธีทำ เอ ไอ ทำวิธีแบบ personalize แบบ เออ ซึ่งเราก็จะไม่รบกวนการทำงานฉันมาที่หลังนะเขามาถ่ายแต่เช้า อันนี้คือเป็นเป็นทีมของทางนี้ทำไปเลย แล้วทุกคนดูในแบบนางแบบ เด็กนอกเขาเกิดมาพร้อมกับ คือบ้านเขาก็รวย แล้วบ้านแล้วเขาก็หน้าตาดี ฉันก็อิจฉาเด็กนอกเหล่านี้มาก เขาคือเพื่อนน้องพีมขวดทุกคนน่ะจะเหมือนกัน แต่ label ต่างกัน ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ซึ่งมัน personalize จริง และฉันคือฉันกล้าพูดว่าฉันคือ personalize ของแท้ รอติดตามตอนต่อไปตื่นเต้นนะอยากให้ออกแล้วอ่ะ นี่คนนี้พี่นาเนี่ยเธอแอบส่องเราเป็นพวกเราเป็นพวกหลังกล้องอยู่แล้วเนี่ยผู้หญิงเสื้อเออเนี่ยนี่นี่นี่ถ่ายถือมือถืออยู่นะ อันนี้พี่นา เออ ใช่ พี่นานี่คือเก่งมาก เก่งมากก็คือจริง ๆ ถ้าเกิดน้องพีมไม่มา พี่นาเป็นแม่น้องพีมคือถ้าน้องพีมไม่มา ก็ไม่ได้พี่นามาทำด้วย เข้าใจปะคือเราเป็นแพ็กเกจ ซื้อแม่แถมลูก <laughs> ซื้อลูกแถมแม่ ลองคิดดูนะในบริษัทอะในทีมการสื่อสารอะ branding แล้วก็ image ต่างๆอะการตลาดต่างๆ เรามีระดับ ซี เอ็ม โอ อยู่อะเอออยู่ในเนี้ยแล้วเป็น ซี เอ็ม โอ ของบริษัทใหญ่ระดับประเทศอะ tech อยู่ในนี้เองอีกอะซึ่งเราทำงานเกี่ยวกับด้าน ไอ ที นะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับโปรเจกต์ออกมาเป็น ไอ ที ล้วนเลยจะใช้ ไอ ที lead เป็นหลักเลยนะครับ มันจะไม่มีการแบบว่าซื้อมาขายไปปกติอะมันมากกว่านั้น โอเค ต่อให้ process มันจะออนไลน์ก็จริงนะ แต่ว่ามันมันมีdetail ที่เป็น tech หลังบ้านที่เราต้องใช้ เอ ไอ อ่ะใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยเราคิดกระบวนการงานด้วยอะไรเงี้ยมันถึงได้ personalize ให้กับทุกคนได้อะแล้วมันจะไม่พันล้านได้ไงอันเนี้ย นี่เป็น packaging ของเราที่ ยังไม่สมบูรณ์นะ เราตั้งใจทำเป็นกล่อง craft แบบนี้นะครับนะสกรีนคำว่า Skin ไอ ดี นะจำโลโก้นี้ไว้ให้ดีนะครับ ปีนี้มาแน่ริดขอทำนายฟันธง นี่เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบ เห็นไหมเราเป็นคอนเซปต์เราเป็น personalize ใช่ไหมเราก็จะเป็น uniquely yours ของคุณโดยเฉพาะ อืม ฟังแล้วเบะปากแล้วคอนเซปต์ นี่ดู packaging ดูสิ เอา เอาสิ แล้วราคาสบายกระเป๋ามาก ราคาฉันสู้ราคา Modern Trade ได้ แต่เธอได้ Personalize อะอันนั้นเธอใช้ของเหมือนคนอื่นอะไม่เก๋ อันนี้อยู่กับพี่นานะฮะ นี่นะฮะเป็นคุณแม่ของน้องพีม
สวัสดีค่ะ ใช่
เมื่อกี้บอกไปว่าเราเป็นแพ็กเกจซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่ คุ้มมาก
<laughs> ฉลาด
คุ้มมาก
ฉลาดมากเลย
หาฉลาดมากเห็นไหมเราเลือกลงทุนฉลาดมากนี่เมื่อกี้บอกไปแอบกระซิบว่าไม่ไม่เปิดเผยชื่อบริษัทนะบอกว่าพี่พี่นาอยู่บริษัทยักษ์ใหญ่มาก่อนที่ใครก็ต้องเห็น marketing ของบริษัทเนี้ยเป็นเป็นเป็นไงมาไงฮะทำไมมามาทำอันนี้
ก็ ทำงานบริษัทใหญ่แล้วอยากลองบริษัทที่แบบกำลังกั้งสร้างเนื้อสร้างตัวชอบทำอะไรใหม่ๆ
อ่า อ่า
นะคะแล้วก็โปรเจกต์นี้
ซึ่งอันนี้ใหม่ใหม่จริงเนาะไม่มีในไทยไม่มีในไทย
ใหม่มากคือกล้าพูดเลยไม่มีในไทย
ใช่
นะแล้วก็เลยต้องมาเจอคนที่กล้ากล้าเล่นด้วย
คนที่กล้าลุยด้วยกันคือโปรเจกต์เนี้ยมันจำเป็นจะต้องมีส่วนของ
ใครเนาะ
Product อะให้มีคุณภาพอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งพี่นาก็มองหาแล้วก็ต้องเป็นคนที่กล้าลุยไปด้วยกันนั่นแหละ
เอาตรงๆพูดตรงๆเลยคือไปคุยมาหลายหลายเรียกว่าหลายสถาบัน
ฮะ ครับ อืม
Okay.
จริงๆ โปรเจกต์นี้เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีเข้าใจโลกสมัยใหม่
อืม จริง
นะให้เทคโนโลยีหลังบ้านดียั่งไง
ใช อ่า
ถ้ารักษา
ถ้า Product ไม่ดีจริง
ไม่มีใครเขาไปกับเราด้วย
ก็ไม่มีใครไปกับเราอยู่ดีใช่
ใช่
นั่นแหละฮะ นะครับเออ
เชื่อใจงานหลังบ้าน เพราะว่าเป็นคนทำบริษัทใหญ่ใช่ป่ะ <laughs> ก็เลยชอบคิดใหญ่
ครับ อืม เธอเขาพี่นาเคี่ยวมาก เออ
คิดใหญ่ทำทุกขั้นตอน
พี่นา
Okay.
ใช่ แล้วก็ลงไปคลุกเองซึ่งก็จะ
แต่ว่าจริงๆ ไม่อยากให้ข้ามขั้นตอนบางอย่างนะ
อืม
สมมุติบอกว่าไม่ว่าเราจะบริษัทเล็กบริษัทใหญ่นะจริงๆ
อืม ฮะ
พอเราทำบริษัทใหญ่มา แล้วก็ถึงแม้เราจะบริษัทที่เพิ่งเริ่มเป็นแบบกึ่งๆสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็จะบอกลูกว่า เอ้ย มันต้องทำทุกขั้นตอนเนอะเพราะว่า
อืม
พอมัน skip ขั้นตอนไปมันเสี่ยงได้นะแต่ถ้าเกิดเรามีขั้นตอนแล้วมันมั่นมั่นใจอย่างเช่นให้น้องเขามาลองทำกันเราลองเราลองจริงๆเราทำ
อืม อืมอืม
consumer test เยอะมาก
ครับอืมอ่า
นะแล้วเราก็ทำระบบหลังบ้าน test ทุก
ใช่
step เลย เพราะฉะนั้นสำหรับพี่ๆค่อนข้างมั่นใจ
คนรับงานหนักอีกหนึ่งคนก็คือน้องพีมก็คือลูกของพี่นา
ใช่
เพราะว่า เอ่อพวก
ความยากคือทำงานกับแม่ ยากกว่าทำยากกว่าทำงานจริงคือวงเล็บทำงานกับแม่
<laughs> เออ ทำงานกับแม่ ตีกันไหมเอาดีๆตีกันไหมในบ้านตี
ฮะ ตีกัน
ใช่
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เอง
เออ เออ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ท่านท่าน
เหรอ
ซี อี โอ
เออ
มา feedback แม่ เออ แล้วเราก็เถียงกัน
เออ ตายแล้ว
โอ้
เรื่องนี้ลิฟไม่เกี่ยว <laughs> ที่บอกว่าน้องพีมต้องทำงานหนักเพราะว่าพวกเราอะตกลงกันแล้วว่าเราอะจะต้องเลือก ซี อี โอ หนึ่งคน ซึ่งเราบอกว่าขอให้เลือกเป็นน้องพีมเออน้องพีมอะเป็นจะเป็น
อ่าฮะ ใช่
ซี อี โอ ที่จะต้องเหมือนเป็นสุดท้ายแล้วอะไม่ว่าคือโอเคแหละเออไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีคนพาไปทางซ้ายพาไปทางขวา
อ่า
น้องพีมต้องเป็นคนสรุป แล้วก็ต้องเป็นคนตัดสินใจ
อืมฮึ
ถูกไหมเพราะว่าหน้าที่ของ
ใช่
ซี อี โอ คือต้องต้องวาง direction ไปให้ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วภาระทุกอย่างจะไปตกที่น้อง ซึ่งน้องอายุ ยี่สิบเก้า แต่เราก็มั่นใจนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือน้องจบนอกหัวสมัยใหม่ แล้วก็ผ่านงานการทำงานมาแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือ
แต่แม่
<laughs> แถมแม่ แถมแม่ เดี๋ยวพาไปหาน้องพีมดีกว่า
อ่าได้ได้ได้
ก็คือลูกพี่นายทีนึง
คือถ้าแม่พูดแม่พูดสิบลูกพูดหนึ่ง
สิ เออ แม่ หนึ่งน้องพูดน้อยมาก ใช่
<laughs> แม่แย่งพูดหมด
น้องพูดแต่ถ้าให้น้องทำเป็นแบบเป็นไอเขาเรียกนะ visual ออกมาสื่อสารน่ะที่เป็นแบบขึ้นสไลด์ขึ้นจอ
อ่า
ใช้เธอทำมาเยอะมากจนจนฉันจะบอกว่าทำเยอะไปทำเยอะไป <laughs> อันนั้นน่ะเยอะมากแต่พอให้พูด
ธุรกิจหลายพันล้าน
เออแต่พอให้พูดปุ๊บพูดน้อยมากเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาน้องกันลงไปข้างล่างกันครับนี่น้องพีมที่เราพูดถึง
โอเคจ้าเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ เออพูดเยอะๆพูดเยอะๆ
อ๋อได้สวัสดี ชื่อ
เออ
พีมเนี่ยเป็น co-founder พี่ฤทธิ์
เออ
ครับ
เริ่มพูดแล้ว
สกินไอดี
เริ่มพูดอ่ะวันนี้มาทำอะไรน้องพีมเรามาทำอะไรฮะ
เอ่อวันนี้เรามาทำ photo shoot ทำ branding ของ
อ่าฮะ
Skin ไอ ดีใช่เมื่อกี้น่าจะเห็นภาพกันไปแล้วเนาะ
ครับ เออ เออจริงๆอ่ะเรื่องเรื่องเล่า SkinID อ่ะพี่เล่ากับพี่นาไปหมดแล้วคุณแม่น้องพีมเออพี่อยากรู้วันเนี้ยทำยังไงให้มีเพื่อนหน้าตาดีเยอะจัง
Okay. อ่า
<laughs> ตอนแรกที่จะถ่ายใช่ไหมว่าเราต้องหาในแบบนางแบบอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะเราอ่ะก็แบบมีการแบบถามทางอะไรนะเอ่อทางทีมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออว่าแบบเออหานางแบบนางแบบให้ได้ไหมเขาก็หาให้ได้แต่พีมว่าเพื่อนพีมหน้าตาดีเยอะมากเออแล้วถ่ายแบบได้เลยเนี่ยเธอลองดูแต่ละคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเออ
ลองดูได้มีแต่เพื่อนเพื่อนฝูงครอบครัวลากแล้วใช้งานกันหมด
เออ เออ เออในเนี้ยก็คือมีมีน้องมีเพื่อนน้องพีมใช่ไหมแล้วก็น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งจริงๆที่เรายังไม่ได้เล่าก็คือน้องดาว
ใช่ อ่าต้อง
อ่าน้องดาวก็ก็อยู่ในทีมของเราเหมือนกันธุรกิจครอบครัวมาก
ครับ ธุรกิจ
ฉันคือคนนอกฉันบอกแล้วฉันคือธานอสเขาคืออเวนเจอร์ฉันคือธานอสเดี๋ยวเขาจะดีดนิ้วฉันแล้วก็หายไป
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ห้ามไป
ไม่ใช่ใช่ไหม ห้ามไปใช่ไหม
ต้องอยู่ด้วยกันอยากให้ติดตามแล้วกันแบบอยากให้ทุกคนใช้มากเลยเพราะแบบเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่มากเนาะแล้วก็เราก็ตื่นเต้นกับมันยังไม่มีใครทำแบบ personalize ในเมืองไทยเลยอะไรเงี้ยเออเราก็อยากแบบ
อืม อืม
launch ตัวนี้ออกมาตื่นเต้นมาก
จะได้ปล่อยเมื่อไหร่อ่ะคุณ ซี อี โอ บอกกำหนดการซิ
เร็วๆนี้เดี๋ยวไม่กี่เดือนใช่
เร็ว <laughs> เหมือนฉันเลย
เร่งเร่งอยู่เร่งอยู่
ไม่ เข้าไปทำงานกันต่อเดี๋ยวให้น้องพีมไปคุมงานต่อนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาทำเนี่ยมาทำอะไรอ่ะมาทำอะไร
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
มาดูแลเหมือนเดิม
เขาถึงมาดูแลเลยนะเมื่อ
มาทำอะไรฮะ
มาดูแลเหมือนเดิมว่าเปลี่ยนไป
วานเขาบอกว่าไม่มาเห็นปะล่ะ
ไม่แต่นี้วันนี้เขามาถ่าย SkinID กันอันนี้มาทำอะไรอ่ะวันเนี้ย
มาดูแลผบ
มาดูอ๋อมาดูแลผบไปเราไปงานต่อแล้วก็คือมานั่งรอแล้วบอกว่าเธอไปแต่งหน้าไปแต่งหน้าแต่งตัวได้แล้วเพราะว่าเธอจะไปไม่ทัน
ผบ
คืนไมค์เลย
ฮะ
เปลี่ยนใหม่
คืนไมค์
อ่ะปิดบล็อกให้
คัดเลย คัดเลย
เดินเดินได้ครับเดินได้ครับอ่ะในในปิดบล็อกให้สิ
พัด ไปค่ะ
ไปแต่งตัวกันค่ะ ไฟไหม้แล้วค่ะ
พบกันงานต่อไปนะคะ
ไป
อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้วันนี้นัดทีมมาแต่งตัวที่นี่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปงานต่อนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ